สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สาม อ่ะเราขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะเป็นเรื่องของเงินและบันทึกรายรับรายจ่ายก่อนอื่นเลยครูจะทบทวนก่อนในเรื่องของธนบัตรแล้วก็เงินเหรียญ นักเรียนเคยใช้จ่ายใน ใช้จ่ายเงินในการซื้อของใช่ไหมอ่ะแล้วเงินที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้าง ก่อนจะเปิดหน้านี้นะเรามาดูอันนี้ก่อน อันนี้เรียกว่าเหรียญอะไร อ่ะเคยเห็นแล้วใช่ไหมเหรียญแบบนี้ และแบบนี้ล่ะเหรียญอะไร แล้วนี่เหรียญอะไร เป็นมีเหรียญใช่ไหมเงินเราเนี่ยมีเหรียญกับธนบัตรถูกไหมคะ แล้วเหรียญกับธนบัตรเนี่ยมีค่าต่างกันยังไง เนี่ย อันนี้กี่บาทคะ เอานี้ก่อนเอาเหรียญก่อนอันนี้คือยี่สิบห้าสตางค์ใช่ไหมอันนี้กี่บาทมันเขียนไว้ข้างหลังแล้วหนึ่งบาทใช่ไหมคะอันนี้กี่บาทคะ สิบบาท ลักษณะแบบนี้คือสิบบาทใช่ไหม อันนี้ทบทวนนะ อันนี้คือแบงค์อะไรคะ สีเขียวๆเนี่ยแบงค์ยี่สิบบาท แล้วถ้าเป็นสีแดงล่ะแบงค์อะไรคะ แบงค์ ร้อยก็คือหนึ่งร้อยบาทนั่นเองเห็นไหมหนึ่งร้อยบาท อ่ะต่อไป แบงค์สีม่วงคือแบงค์อะไรคะ แบงค์ห้าร้อยบาทนั่นเอง อ่ะแล้วแต่ละอันเนี่ย มีมูลค่าต่างกันไหมแบงค์ไหนมีค่ามากที่สุดล่ะ ดูจากอะไรคะดูจากตัวเลขใช่ไหม อ่ะ ดูแบงค์นะ แบงค์ห้าร้อยมีค่ามากที่สุดถูกไหมคะ อ่ะเพราะมันมีตั้งห้าร้อยเนี่ยลงมาเป็นหนึ่งร้อยแล้วก็ยี่สิบมันมีแบงค์พันอีกนะ อ่ะให้นักเรียนถ้านักเรียนรู้จักธนบัตรแล้วก็เงินเหรียญแล้วเนี่ยให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะเราจะมาโยงเส้นจับคู่กัน อ่ะ ข้อแรกธนบัตรชนิดราคายี่สิบบาทคือสีอะไรคะ สีอะไรยี่สิบบาทเมื่อกี้สีเขียวใช่ไหมโยงเลย ปึ๊บ ทำได้ไหม ครูคิดว่านักเรียนน่าจะได้นะเป็นการทบทวนต่อไปเงินเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทคือไหนคะ ทางฝั่งขวาคืออะไร อันนี้ใช่ไหม อ่าเมื่อกี้ครูสอนไปแล้วใช่ไหมอ่ะ ให้นักเรียนไปทำเองนะข้อหนึ่งถึงข้อหกนะคะ อ่ะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสองค่ะ เรามารู้จักแบงก์อื่นกันต่อ อันนี้คืออะไรเขาให้เขียนชนิดของเงินใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวทำไปพร้อมกับคุณได้เลย อันนี้เรียกว่าธนบัตรอะไรคะ อ่า ธนบัตร เขียนเลย ธนบัตร ชนิด ราคา ห้าสิบบาท ถูกไหม ห้าสิบบาทคืออะไร มันมีทั้งข้างหน้าและข้างหลังแบบเนี้ย เรียกว่าธนบัตร ห้าสิบบาท ทำไมถึงเรียกธนบัตร ห้าสิบบาทคะ นี่ไง มันเขียน ห้าสิบ นั่นหมายความว่าธนบัตรเนี่ยมีราคากี่บาทคะ ห้าสิบบาท ต่อไปอันนี้ล่ะ ธนบัตรกี่บาทคะ อ่า หนึ่งพัน บาท นี่ไง ดูตรงนี้ เขียนเลย ธนบัตร ชนิด ราคากี่บาทคะ หนึ่งพัน บาท ต่อไป แบบนี้เรียกว่าธนบัตรไหม ไม่ นักเรียนต้องแยกให้ได้ก่อนว่า ธนบัตร เอ่อ เงินที่เราใช้จ่ายกันอยู่อะค่ะ มันจะแยกออกเป็นสองแบบ เงินนะ ชนิดของเงิน จะแยกออกเป็นสองแบบ แบบแรกจะเป็นอะไรคะ จะเป็นเหรียญ ถูกไหม เหรียญ แบบที่สองจะเป็นอะไรคะ ธนบัตร นี่คือเงินที่นักเรียนใช้จ่ายอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา จะมีอะไรบ้าง จะมีเหรียญ นี่คือเหรียญที่นักเรียนเอาไว้ใช้ใช่ไหม แบบเนี้ยเรียกว่าเหรียญ ต่อไปแบบที่สองคืออะไรคะ ธนบัตร นี่คือธนบัตรเงิน อ่ะ แบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ แบบแรกคือเหรียญ แบบที่สองคือธนบัตร อ่ะทีนี้ และแบบนี้คือเหรียญหรือธนบัตรคะ อ่า เหรียญ เหรียญอะไรคะ ดูหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองเลย ถ้าดูของครูไนท์ไม่ชัด เหรียญอะไร มันมีบอกอยู่นี่ เหรียญอะไรคะ เหรียญห้าบาท เห็นไหม มันเขียนห้าบาทอยู่ เพราะฉะนั้นเขียนเลย เงินเหรียญ ชนิด ราคา ห้าบาท สองก้อนนี้ไปทำเองได้ไหม อ่า ทำเองนะ อ่า การบ้าน วันนี้เรียนแป๊บเดียว เพราะว่าให้เรารู้เรื่องของเงินก่อน ไปทำความรู้จักเงินนะคะ เงินแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ คือเหรียญกับธนบัตร แล้วเดี๋ยวคาบหน้า เราจะมาบอกจำนวนของบาทกับสตางค์กัน เล็กที่สุดคืออะไรคะ ยี่สิบห้า สตางค์ อันนี้คือเหรียญที่เล็กที่สุดนะคะ คือ ยี่สิบห้า สตางค์ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นอะไรคะ ห้าสิบ สตางค์ โอเคไหม อ่ะ แล้วเงินกับเหรียญธนบัตรเนี่ย มันมีประเภทอะไรบ้าง เดี๋ยวมาลองดูกันนะ ดูก่อนนะคะ เหรียญที่เล็กที่สุดคืออะไรคะ ยี่สิบห้า สตางค์คือเล็กที่สุด มาครูสรุปแล้วนะ ยี่สิบห้าสตางค์ เขียนอย่างนี้นะสตางค์นี่คือเล็กที่สุดถูกไหมคะจะมีลักษณะแบบไหนแบบนี้เนี่ยคือยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยคือเล็กที่สุด อ่ะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นอะไรคะ ห้าสิบสตางค์ถูกไหมเคยเห็นไหมห้าสิบสตางค์เป็นแบบไหน อ่ะนี่ ห้าสิบสตางค์มันจะใหญ่กว่า ยี่สิบห้าสตางค์เห็นไหมลองเทียบขนาดดูนี่คือห้าสิบสตางค์นะคะ อ่ะใหญ่ขึ้นมาจากห้าสิบสตางค์เป็นเป็นอะไรคะ หนึ่งบาทดูไว้ดีนะ ใหญ่นี่หมายความว่าไม่ใช่ขนาดนะคะแต่เป็นค่าของเงิน เวลาไปซื้อของเนี่ยระหว่างยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์เนี่ยห้าสิบสตางค์ซื้อของได้เยอะกว่ายี่สิบห้าสตางค์นะคะนี่คือความหมายที่ครูพยายามจะบอกอยู่ ยี่สิบห้าสตางค์คือเล็กที่สุดในบรรดาหน่วยของบาททั้งหมดแล้ว ไอ้พวกแบบเนี้ยพวกสตางค์เนี่ยมันจะอยู่ในไหนที่สังเกตเห็นชัดที่สุดคืออะไรคะ อ่ะเซเว่นใช่ไหมถ้านักเรียนไปเซเว่นเนี่ยจะเห็นเหมือนพวกนมอะค่ะมันจะเขียนว่า ห้าสิบสตางค์หรือยี่สิบห้าสตางค์อยู่ข้างหลัง สตางค์คือเล็กที่สุดนะคะในบรรดาเหรียญทั้งหมด ต่อไปบาท ใหญ่ขึ้นมาจากห้าสิบสตางค์ใช่ไหมค่าของเงิน ใหญ่กว่าหนึ่งบาทคืออะไรคะ สองบาทก็เห็นเหรียญสองบาทใช่ไหมผมเอาให้ดูนะ อ่ะสองบาทแล้วก็อะไร มันมีเหรียญสามบาทไหมไม่มี เอาเอาที่เราเห็นเป็นอันเดียวอะค่ะไม่มีใช่ไหมเหรียญสองสองบาทแล้ว เหรียญที่เราเห็นต่อคือเหรียญอะไรคะ ห้าบาทถูกไหมที่เราเห็นเนี่ยห้าบาทใหญ่กว่าสองบาทใช่ไหมคะค่าของเงิน อ่ะแล้วครูเขียนอย่างนี้ต่อนะ ใหญ่กว่าห้าบาทคืออะไรคะ สิบบาท นี่ สิบบาท นี่ห้าบาท ใช่ไหม เราระหว่างเราครูให้เงินห้าบาทกับเงินสิบบาทนักเรียนเอาเงินไหนเงินสิบบาทสิเพราะมีค่ามากกว่าห้าบาทถูกไหมคะนี่นะครูเรียนลำดับแล้วนะ ห้าบาทใช่ไหมแล้วก็ใหญ่กว่าห้าบาทคืออะไรสิบบาทมีค่ามากที่สุด อ่ะพอสิบบาทแล้วมันมีกี่บาทต่อเลยมันจะมี เปลี่ยนจากเหรียญไปเป็นอะไรคะที่ใหญ่กว่าสิบบาท ธนบัตรแล้ว มันเปลี่ยนจากเหรียญแล้วนะไปเป็นธนบัตรกี่บาทคะ ยี่สิบบาท นี่เริ่มกลายเป็นธนบัตรแล้ว เหรียญสิบบาทใหญ่ๆทั้งหมดใหญ่ๆที่สุดในบรรดาเหรียญทั้งหมดนะคะเนี่ยเหรียญสิบบาทแล้วหลังจากที่สิบบาทแล้วมันจะกลายเป็นอะไรเลยธนบัตรยี่สิบบาทในทันที อ่ะใหญ่กว่ายี่สิบบาทคืออะไรคะ ห้าสิบบาทใครได้แบงค์ห้าสิบบาทเนี่ยโชคดีมากเลยเพราะมันไม่ค่อยมี ใช่ไหม อ่ะ ใหญ่กว่าห้าสิบบาทคืออะไรคะ หนึ่งร้อยบาทนั่นเอง นี่ หนึ่งร้อยบาท ครูให้เงินยี่สิบบาทกับเงินหนึ่งร้อยบาทนักเรียนเอาอะไรให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องเอาหนึ่งร้อยบาทเพราะหนึ่งร้อยบาทเยอะที่สุดใช่ไหม โอเคอย่างนี้นะอ่ะใหญ่กว่าหนึ่งร้อยคืออะไรคะ หนึ่งอ่ะห้าร้อยใช่ไหม เขียนตรงนี้นะ ห้าร้อยบาท ถูกไหมคะ นี่ไงห้าร้อยใหญ่กว่าหนึ่งร้อยไหม ค่าของเงินใช่ ระหว่างครูให้หนึ่งร้อยบาทกับห้าร้อยบาทนักเรียนเอาไหนคะห้าร้อยบาทสิเพราะว่า มูลค่ามันมากกว่าถูกไหมอ่ะอ่ะแล้วใหญ่ที่สุดในเรื่องของเงินทั้งหมดคือ หนึ่งพัน บาท นี่คือ ค่าของเงินที่นักเรียนเห็น เล็กที่สุดคือยี่สิบห้าสตางค์ใช่ไหมคะ ใหญ่สุดคืออะไร หนึ่งพัน บาท แล้วจะเปลี่ยนจากเหรียญสิบบาทกลายเป็นแบงค์ยี่สิบบาท โอเคนะ ได้นะคะครูเรียนเรียงลำดับให้นักเรียนแล้วนะ อ่ะทีนี้การบ้าน เก็บเงินก่อน การบ้าน หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยสี่สิบสองค่ะ สองหน้านี้ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดหน้านี้ไปโยงเส้นจับคู่ให้ได้ว่า เงินเหรียญเนี่ยชนิดราคาสิบบาทคืออันไหน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะแล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสองไปเขียนมาเพิ่มด้วยลอกออกครูได้ไปด้วยนะคะ นี่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองสงสัยตรงไหนถามนะคะหรือถ้าเพื่อความสมจริงนักเรียนไปเอาเงินมาดูนะ ว่านักเรียนมีเงินมีแบงก์อะไรบ้างหรือมีเหรียญอะไรบ้างเหมือนของคุณได้ไหมโอเคนะคะ